ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้จะมาเอาเงินอะไรทั้งสิ้น ฉันแค่อยากรู้ว่าคนที่อยู่ในรถอ่ะใช่คนรู้จักฉันไหม
แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยเนาะ
เชิญครับเจ้านาย
ท่านประธานครับสวัสดีครับ
ดี เดี๋ยวรออยู่นี่นะ ฉันเข้าไปข้างในก่อน เดี๋ยวออกมา แล้วเราไปหาลูกค้าด้วยกันนะ
ได้ครับได้ครับ เออว่าไงวันนี้หลับไปกี่ยกแล้วเนี่ย
ฮะ อ๋อก็หลับได้ประมาณยกสองยก ฮ่าพูดไส้เคิมเลยนะ จะบ้ายังไม่นอนเลยอืม
ล้อเล่นนะ
เฮ้ยกินข้าวมาหรือยังเนี่ยนี่เลยเว้ยแจ่วปลาร้าที่แกชอบไหม
อืมกลิ่น
เฮ้ยเหม็นเหรอ
เอาขอสักคำนะ
ขอสักคำโอ้โหทำเป็นทีทำทีเหม็นเหม็นจะเหม็น อืมอ่ะจำจำ
พี่จ๊ะพี่จ๊ะ
เฮ้ยนี่น้องนี่มาทำอะไรอ่ะฮะ คือที่นี่อ่ะมันไม่มีของเก่าให้เก็บหรอกนะไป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 ที่อื่นหรอกไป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 
ใช่น้องออกไปเดี๋ยวนี้เลยไปเดี๋ยวเจ้านายพี่มาเนี่ยจะเป็นเรื่องนะ
อืม
ขอโทษนะจ๊ะพี่ คือฉันไม่ได้มาเก็บของเก่าอะไรหรอกจ้ะ
เอา
ฉันแค่มาถามเหมือนเห็นคนรู้จักนะจ๊ะ
ใครอ่ะ
คนที่ลงจากรถเมื่อกี้อะค่ะที่เดินเข้าไปข้างในอะค่ะ เขาชื่อพี่โด่งใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เขาชื่อดงเขาเป็นเจ้านายพี่เองแล้วก็เขาก็เป็นเจ้าของบริษัทนี้ด้วย
เฮ้ย อย่าบอกนะว่าน้องรู้จัก เอ้ โอ้ยใช้มุกเดิมอย่าเลยอย่าเลยโอ้ คนเก็บของเก่าทำทีมารู้จักท่านประธาน กะว่าจะขอตังค์ใช่ไหมหรือว่าขอความเห็นใจอย่าใช้เลยมุกนี้มันเก่าไปแล้วไม่ได้ผลหรอกน้องไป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 ที่อื่นเถอะไป เอ๊ะ
เออพี่ว่าน้องเนี่ยรีบออกไปเลยดีกว่าเดี๋ยวเจ้านายพี่มาเห็นหรือว่าลูกค้ามาเห็นเนี่ยมันจะเสียภาพพจน์บริษัท
เออ
ไป หรือว่าถ้าน้องอยากได้ตังค์เอานี่ไปไปไป
ไปให้น้องเข้าไป อืม
ไม่เอา
นี่
ครับ
มีอะไรกันงานการไม่มีทำเลยไง แล้วนี่ใครเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าพวกแกเนี่ย เอาเมียมาที่ทำงาน
ไม่ใช่เมียผมหรอกครับคือน้องคนเก็บขยะคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขารู้จักกับคุณโด่งอะครับ
จริงนะคะ
พอได้แล้ว นี่ สภาพอย่างแกเนี่ยจะเข้ามาบอกว่ารู้จักคุณโด่งใครเขาจะเชื่อ ฉันเนี่ยนะอยู่กับคุณโด่งตลอดไม่เห็นคุณโด่งเขาจะพูดถึงเพื่อนและฉันเนี่ยก็ไม่คิดว่าคุณโด่งเนี่ยเขาจะรู้จักเพื่อนอย่างแกด้วยแหละ
ไปไปไปน้องรีบออกไปเลยไป
หรือว่าแกเนี่ยอยากจะได้เงินมากกว่านี้ ฮะ ถึงได้มาหลอกคนอื่นแบบเนี้ย อืม หยิบเอา แล้วก็รีบออกไปได้ละฉันเสียเวลามามากแล้ว เออแล้วนี่แกสองคน เดี๋ยวไล่นางคนนี้ออกไปด้วยนะแล้วถ้าฉันออกมาอีกเนี่ยอย่าให้ฉันเห็นล่ะ
ครับ
ครับ
น้องครับไปเถอะครับไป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 จะได้ไม่มีเรื่องไปไปไป
ไปไปไปน้องไปไปไป ไปไปไปรีบไปไปไป
เดี๋ยวให้นะ
เชิญครับ เชิญครับ
อืมอ่ะ
คุณโด่งคะ นี่เป็นเอกสารรายรับรายจ่ายค่ะ ส่วนนี่เป็นเอกสารที่ลูกค้าสั่งของแล้วก็ยกเลิกสินค้าของเราค่ะ
เท่าที่มาดูเอกสารนะ ยอดที่เราต้องรับผิดชอบลูกค้าที่ยกเลิกสินค้าของเราไปเนี่ย ก็ขาดทุนประมาณ หกเจ็ด ล้านนะ ผมเลยคิดจะขายบริษัทเนี้ย และตอนเนี้ย ผมก็ได้ประกาศขายในกลุ่มผู้บริหารไปแล้ว คงจะมีนักธุรกิจที่พอสนใจบ้างนะ
เออถ้าคุณโด่งขายบริษัทนี้ แล้วพวกเราก็ต้องหางานใหม่สิคะ ระหว่างที่พวกเราหางานใหม่เนี่ยกว่าจะได้มันก็คงต้อง
เอ่อ
เออ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงครับ ผมได้เตรียมเงินไว้จ่ายล่วงหน้าพวกคุณแล้ว
ขอบคุณเจ้านายมากเลยนะคะ แต่ว่าดิฉันไม่ได้งกนะคะแต่ว่าคนเราเนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ อันนั้นผมเข้าใจ ว่าแต่อย่างเนี้ยคุณออกไปข้างนอกกับผมหน่อยนะครับ จะไปพบลูกค้าที่มาดูบริษัทเราสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ผมมีค่าโอทีให้
เออเออ ค่ะดิฉันไม่เป็นไรเลยค่ะดิฉันไม่ได้คิดอะไรนะคะ
ไม่เอาเหรอครับ
เอาค่ะ
งั้นคุณไปทำงานได้ครับ
ค่ะ
อ๋อทราบครับครับ อุ้ย ท่านประธาน
พี่ เอารถออกไป ผมจะไปประชุมที่สมุทรปราการ
ครับได้ครับนาย
นี่อิน
ครับ
แกเฝ้าหน้าบริษัทดีๆนะอย่าให้พวกเล่ร่อนมันเข้ามาอีกอ่ะนี่แกยังไม่ไปอีกเหรอเนี่ยฮะ เงินที่ฉันให้ไปเนี่ยมันไม่พอหรือไงหรือว่าแกจะเอาอะไรอีก
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ได้จะมาเอาเงินอะไรทั้งสิ้น ฉันแค่อยากรู้ว่าคนที่อยู่ในรถอ่ะใช่คนรู้จักฉันไหม
แกนี่มันหน้าด้านจริงๆเลยเนาะ เขาไล่แล้วยังไม่ไปอีก อิน
ครับ
เดี๋ยวลากตัวนางผู้หญิงคนนี้ออกไปสิ
ได้
เกะกะ
ครับได้ครับไป
เจ้านายจะรีบไปประชุม
ไปนะครับไป
ทำอะไรกันอยู่อ่ะไม่ไปสักทีอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พอดีว่ามีคนเล่ร่อนมาสร้างปัญหานิดหน่อยอะค่ะ ก็เลยจะให้นายอินลากออกไปค่ะ
เลยา
พี่โด่ง พี่โด่งจริงๆด้วย ฉันจำคนไม่ผิดจริงๆ
เออ คุณโด่งคะ คุณโด่งรู้จักอี เอ้ย คนเก็บของเก่านี้ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่แค่รู้จักนะ เลยาเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่ เลยา พี่ไปก่อนนะเลยา พี่จำเป็นต้องไปจริงๆนะ ถ้าพี่ไม่ไปนะที่นาของพี่คงโดนยึดแน่ๆเลยนะ
ฉันเข้าใจจ้ะพี่ พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพื่ออนาคตของเรา
พี่ตั้งใจทำงานนะไม่เกเร
แล้วพี่จะไปทำงานอะไร กินอยู่ยังไงคะ
อันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เลย คงต้องวัดดวงเอาล่ะ แต่เลยาไม่ต้องเป็นห่วงพี่นะ พี่จะตั้งใจทำงาน
พี่รับไว้เถอะนะ ฉันเชื่อว่าวันหนึ่งพี่จะต้องเอามันกลับคืนมาให้ฉันได้ ให้ฉันได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพี่ครั้งนี้เถอะนะ
พี่สัญญานะพี่จะรีบกลับมา
รีบกลับมานะจ๊ะ
จ้ะ สร้อยเส้นนี้ เป็นทุนก้อนแรกที่ทำให้พี่สร้างจนได้ถึงทุกวันนี้นะ แล้วพี่ก็ยังเก็บมันไว้นะ เป็นกำลังใจพี่ ในยามที่พี่ท้อ แต่ตอนนี้นะ พี่กำลังทำสิ่งที่สร้างมา มันพัง พี่ขอโทษนะ ที่พี่ทำไม่สำเร็จ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ เราสร้างใหม่กันได้ ขอให้เราไม่ท้อ ล้มแล้วลุกขึ้นมาสู้ใหม่ หนูจะช่วยพี่เอง
เออ คุณโด่งคะ ฉันไม่ได้ จะว่าหรือจะดูถูกอะไรนะคะ แต่ว่าคนเก็บของเก่าเนี่ย เออ จะ อ่า
ภรรยา นี่เหรอบริษัทที่ลูกจะให้แม่มาซื้อน่ะ เอาแล้วทำไมหนูแต่งตัวอย่างนี้ล่ะคะลูก
ตอนนั้นพี่โด่งเขาหายมานานนะคะ หนูก็เลยเข้ามากรุงเทพเพื่อที่จะมาตามหาพี่โด่ง แต่เงินหนูก็หมด แต่หนูก็ไม่หมดความพยายามนะคะ หนูตามหาพี่โด่ง จนวันหนึ่งหนูเจอพี่โด่ง แต่ คุณคะ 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 คุณผู้หญิงคะ คุณผู้หญิงคะ ช่วยด้วยค่ะ มีคนหมดสติ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคะ ตั้งแต่นั้นมา คุณหญิงก็รับเลี้ยงฉัน แล้วก็ดูแลฉันเป็นอย่างดี รับฉันเป็นลูกบุญธรรม แล้วก็ให้ฉันดูแลกิจการทุกอย่างเลยค่ะพี่
แต่พี่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะว่าเลยาทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ฉันแค่อยากรู้ว่า พี่อ่ะเป็นถึงเจ้าของบริษัท ฉันแต่งตัวแบบนี้ พี่ยังจะรักฉันอยู่ไหม
ลาภยศเงินทอง และสิ่งของที่มีเนี่ย มันก็แค่หัวโขนในสังคมเท่านั้นแหละ ต่อให้พังเท่าไหร่นะ มันก็ยังสร้างใหม่ได้นะ แต่จิตใจของคนที่รักและหวังดีต่อเรานี่สิ คงหามาแทนไม่ได้หรอกนะ
เออ ฉันลืมบอกพี่ไป ว่าพี่ไม่ต้องเข้าประชุมกับลูกค้าที่จะมาดูบริษัทแล้วนะคะ เพราะว่าฉันเองนี่แหละค่ะ ที่เป็นคนซื้อบริษัทนี้ เราจะร่วมสร้างมันไปด้วยกันนะ
ขอบคุณมากนะเลยา
นี่ฉันไม่ต้องหางานใหม่แล้วใช่ไหมคะ
คงไม่ได้แล้วแหละ เพราะผมให้ฝ่ายบัญชีทำเงินล่วงหน้าเลิกจ้างคุณไปแล้วอ่ะ ไปครับคุณแม่ เข้าไปดูบริษัทกัน
ไปค่ะแม่ อยู่ข้างหลังนะ
ได้ครับ คือ แต่ว่าผมเนี่ยมัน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 จะดีกว่าคุณนิดนึงนะครับ เพราะว่าผม ผมไม่ได้ถูกเลิกจ้างครับ ขอเสียใจด้วยครับ